คำเตือน ตัวเอกในเรื่องเป็นเฟมบอย มีความตุ้งติ้งทางจิตใจ แต่ทางร่างกายยังเป็นเหมือนดั่งร่างกายของชายปกติ โดยทั่วไปเพียงแต่นางส่วนสูงน้อยสูงแค่ร้อยหกสิบก็เท่านั้นเอง ส่วนจริตในการเล่าเรื่องเลยค่อนไปทางกึ่ง หญิงไปทางกระเทยในการเล่าไปทั้งเรื่อง หางเสียงของการสนทนาเลยมีการใช้ครับสลับคะคะกันไปตลอดทั้งเรื่อง ฉันหวังว่าผู้อ่านทุกท่านจะเข้าใจไว้ณจุดนี้ด้วยนะคะ ดอกจันในเรื่องนี้มีความรุนแรง มีคำหยาบคาย คำสบถที่มิสมควรนำไปใช้ในชีวิตจริงแต่อย่างใด แต่เพื่ออรรถรสในการใช้สำหรับการดำเนินเรื่องให้มีความสอดคล้องกับเหตุการณ์นั้นๆ ผู้เขียนจึงขอปล่อยงานไปอำ inner ของตัวละครต่อเหตุการณ์นั้นๆ ก็แล้วกันนะคะ คำพูดคำจา และอะไรอีกหลายๆ อย่างในเรื่องอาจจะไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ใหญ่เองก็ควรจะได้รับคำแนะนำด้วยเช่นกัน ฉันก็เขียนเตือนไปอย่างนั้นแหละ พอเป็นพิธี เพราะชีวิตจริงมันก็แบบนี้แหละค่ะพวกเธอ มาค่ะมามาตรงนี้เลยค่ะทุกคนฉันคนนี้จะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นเลย ก็คงจะต้องแนะนำตัวกันก่อนแล้วกันเนอะเราชื่อที่พิมพ์อยากแน่อีห่าแหมม ดัดจริงๆ เสียงความคิดที่หนึ่งดังขึ้น บทฤทธิ์เสียงความคิดที่สองขานรับเห็นชอบในทันใดสามัคคี ชีวิตในวัยเด็กฉันจะเล่าว่า ลุงของฉันเสียชีวิตตั้งแต่ในตอนที่ฉันยังเป็นเด็กเล็กๆ ความหวังของหญิงยายของฉันที่อยากจะได้จับชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ อามความเชื่อเก่าแก่ตั้งแต่สมัยโลก เริ่มก่อตัวขึ้นเป็นดาวเหล่านั้น แล้วไซจะไปตกอยู่ที่ใครละ ก็ฉันละสิ ฉันละสิ โอ้ยแก มันเก๋มาก เพราะในบ้านหลังนี้แล้วนั้น ก็มีเพียงแค่ฉันที่มีงูอยู่เพียงผู้เดียว ความหวังของสังกุงสูงสุดของเมืองที่บ้านแพรกแห่งนี้ มันก็ต้องมาลงที่ฉันนะสิคะหึมก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ แต่ถ้าถามฉันว่าแล้ว ที่เกิดมาเป็นแบบนี้ ใจจริงในอยากที่จะบวชไหม ตอบเลยว่า ใจจริงอยากบวชนะ ฉันชอบที่จะนั่งสมาธิ ทำใจสงบสงบ สวดมิลลิลิส แบบไม่เร่งรีบ ชอบวิถีโทนเย็นๆอะไรแบบนั้น อย่างในตอนที่ไปเข้าค่ายในวัดที่เน้นฝึก ฉันก็ชอบนะ สงบมาก ฟินแบบจิตมันได้พัก มันนิ่งสงบบรรยากาศก็พลอยร่มเย็นเป็นใจ ได้หลีกหนีออกจากเรื่องราววุ่นวายปวดสมองทั้งปวงไปชั่วขณะหนึ่งเลยทีเดียว แต่ว่าถึงจะรู้สึกชอบเอามากๆ ก็เถอะ แต่สังคมของเราในยุคนี้ มันก็ไม่ได้ง่ายได้ง่ายได้ และสวยงามขนาดนั้น คิดว่าพวกเธอก็คงเคยได้ยินคนพูดกันเสมอๆเลยว่า พระตุ๊ดพระแต๋วจะมาบวชกันทำไม คนพวกนี้เป็นพวกมารศาสนาชัดๆ ข้านั้นแหละค่ะ สิ่งที่คอยทิ่มแทงใจของฉันอย่างมากมาย ถึงอยากจะบวชก็กลัวกลายเป็นตัวทำลายศาสนา กลัวคนในสังคมจะพากันไม่ยอมรับกลัวสร้างความอับอายแทนที่จะได้แทนบุญคุณ ฉันต้องแบกรับความรู้สึกเหล่านี้มานานมาก และทุกๆ ครั้งที่มีคนในละแวกหมู่บ้านบวชแล้วเชิญยายฉันในนามของคนเฒ่าคน แก่ของหมู่บ้านไปรวมงานนั้น ก็จะเกิดวงนาซุบซิบว่าอ้ำหลังมาแต่ไกลว่าทำไมบ้านนี้หลานชายแต่ทำไมไม่บวชให้พ่อแม่ หวังดีผสมกับความสารแนอย่างไม่น่าให้อภัยเลยล่ะค่ะคุณขา สารแนนะสหะปัญจจริงๆนี่ อยากจะด่าเป็นบทสวดบางทีนางก็นินทาคะแต่บางทีก็พูดให้กูได้ยินกับหูเลยแต่ก็ไม่รู้จะตอบโต้สวนกลับไปว่าอย่างไรพวกมนุษย์เผือกมนุษย์มันทั้งหลายนาตาชาเก่งมากงานสายเผือกระดับนาตาชาโรมานอฟ train ให้ด้วยตัวเองโดยเฉพาะกับแก๊งป้าข้างบ้านของฉันเนี่ยแล้วเรื่องก็เกิดขึ้นมาที่เช้าวันหนึ่งที่บริเวณหน้าบ้านของฉันแม่กับยายของฉันก็ตื่นขึ้นมาใส่บาตรพระใหม่ที่จะเดินผ่านหน้าร้านฉันอามไปใส่บาตรไม่ทันเปิดประตูห้องนอนออกมาพระท่านก็กำลังให้พรแล้วค่ะแต่ก็เดินไปใกล้ๆกับปากประตูบ้านที่แม่กับยายเขาคงไม่ทันมองมีญาติห่างๆกันมาใส่บาตรด้วยเพราะว่าพระที่มาเดินรับบิณฑบาตนั้นก็คือลูกของนางเพราะฉันก็เพิ่งไปงานลูกนางบชมสรางในละต่อนะแล้วฉันก็ได้ยินเสียงยายพูดออกมาหลังจากที่พระรูปนั้นเดินไปจากแล้วยายของฉันแกหันมาพูดกับแม่ของพระรูปนั้นว่าก็อยากให้ทีมันบอกชมไม้หันอากาศเอกงอเนอร์ก่อนตายก็อยากจะได้เห็นจึกกะกกได้ยินแบบนี้จุกเลยตรูแถมเห็นนางตาแดงตาแดงไม่รู้ว่าบ่นไปด้วยร้องไห้ไปด้วยหรือเปล่าบอกเลยว่าฉันนั้นจัดมากอึดอัดแบบไม่ไหวแล้วแต่ก็ได้แค่เดินกลับเข้าห้องมาเงียบๆทบทวนชีวิตตัวเองอีกครั้งว่าถ้าเราบอกชมไม้หันอากาศนอจะน่าเกลียดไหมนะเราเองก็เคยบวชหน้าไฟให้อาม่าผู้เป็นแม่ของตาน่ะนะตัวฉันนั้นก็มีเชื้อสายจีนอยู่หน่อยๆคิดว่าในตอนนั้นฉันก็ออกจะสุภาพทำตัวเรียบร้อยตามปกติถ้าไม่มีอะไรทำให้ตกใจและหลุดเสียงหวีดอุทานปล่อยคำเริดไม้ยมกออกมาแล้วละก็ส่วนตัวคิดว่าน่าก็น่าจะจะพอรอดอยู่มั้งแต่แล้วก็ถ้ามันเกิดเหตุแล้วเผลอปล่อยคำอุทานเด็ดสรติหลุดรอดออกมาละแกได้ชิบหายกันหมดเลยนะจ๊ะแต่ละคำที่ตัวฉันนั้นโปรยปลายออกมาประจำยามตกใจเนียทั้งพระทั้งชีมีหวังตกใจไงหลังตกกระไดตุยไปเป็นแน่แท้จะบวชดีไหมอะแกหรือจะไม่บวชดีอะบวชแล้วทำตัวไม่ดีจะบวชไปทำไมแต่ไม่บวชกูก็รักษาศีลได้อยู่นะยกเว้นศีลข้อมุสาวาทาเพราะศีลข้อนั้นมันดันเหมาร่วมไปถึงการห้ามด่าห้ามนินทาว่าร้ายนั้นด้วยฉันก็คงอดเสียไม่ได้หรอกไม่ใช่เรื่องนินทานะคะหมายถึงเรื่องด่าคนนี้แหละนึกแล้วก็อยากเดินไปจัดป้าข้างบ้านสักสองสามดอกตอนนี้เลยเนี่ยพูดแล้วยังขึ้นฮือมมมไม่ได้ตั้งสติสติสงบจิตสงบใจหายใจเข้าพุทธหายใจออกโทตัวของฉันก็เคยบวชเณรเหมือนกันนะในตอนบวชเป็นเณรเราก็เรียบร้อยมากตลอดสามวันเลยนะที่ตอนนั้นต้องบวชเณรสามวันเพราะตอนนั้นพระเขาบอกไม่มีเลิกสึกให้สึกไม่ได้เลยต้องบวชอยู่ต่อรวมเป็นสามวันมันก็อยู่ได้นะแต่จัดการกับจีวันนี้แหละนางตัวดี เป็นสิ่งที่ไม่ได้เพียงอย่างเดียวเลย จากใจตอนนั้น คือทำไมมันต้องหลายชั้นมัดนั้นมัดนี้ วกขึ้นบนลงล่างซ้ายขวาแปดทิศสอนแดง เป็นเกมไอชั่นอะไรกันขนาดนั้น ก็ไม่รู้ใส่ก็ยากหลุดก็ง่าย ต้องค่อยระวังไม่ให้หลุด รุงรังสาระนังที่สุดเลยมี ขนาดเป็นตุ๊ดหัวโปกที่สันทัดการเอาผ้าปูที่นอน มาพันเป็นชุดราตรี แบบสับแบบยัวมาครั้นสมัยอนุบาลอยู่แล้วแท้ๆฉันก็ยังไม่โอเคกับการห่มจีวรเลยครับพวกเธอเออมายมก ฉันอยากได้แบบรูดซิป แบบรูดปื๊ดเดียวเสร็จอ้าไม่ได้ หรือไงคะ และอีกเรื่องคือ ชีวิตที่เคยใส่กางเกงในอยู่ตลอด กับต้องโหวงเวงเว ว่าเฟง ฟง วิวใจมาก จะลุกจะนั่งนี้ต้องโคตรของโคตรระวังตัวเลย แล้วที่นั่งพระที่นั่งเณร ก็นั่งอยู่หน้าญาติโยม แล้วมันก็เสือกเป็นที่นั่งสูงกว่าญาติโยมเข้าไปอีก กล้องมุมเสยอาแกเสียวขนาดไหน ก็ลองซิดดดูเอาพอองคิดภาพ อามแล้ว ก็ยอยยอยอ่ะ มันต้องมีพลาดกันบ้างแหละนะ ไม่ครั้งไหน ก็ครั้งไหนแหละอำนั้นแหละ หลายหลายสิ่งที่ทำให้ฉันจิตตกเป็นอย่างมาก แต่คิดว่าเมื่อตอนนี้ เราโตแล้วก็น่าจะไม่ยากแล้วมั้ง พระเยเยยังห่มจีวรเป็นเลย กูก็ไม่น่าโง่ขนาดบวชต้องนานห่มผ้าไม่เป็นปะวะ มันจะยากกว่าชุดราตรีผ้าปูเตียงกูสักเท่าไหร่กันเชียว จริงนะพวกเธอ แล้ว แล้วว่า แต่ยังมีอะไรต้องห่วงอีก หรือเปล่าล่ะนะ แล้วมึงขานนาคได้เหรอ อีกที่ขาสามัคคีเสียงในหัวตัวฉันเองเด้งดังขึ้น มาอัตโนมัติ เออ คำขานนาคไปอีก ยากไปอีก ถึงกับวุ่นวายอยู่ในหัวต่อไปพักหนึ่ง แต่พอตกบ่ายๆเย็นๆเลย ฉันก็เลยไปคุยกับหญิงแม่กับหญิงยาย คุยกันแบบตรงๆไปเลย ว่าจะบวชให้นะ แต่ฉันมีข้อแม้ มีข้อแม้ว่า ห้ามจัดงานรื่นเริง เด็ดขาด ห้ามต่อไม่ห้ามกระจายเสียงออกลำโพง ใดๆ ทั้งสิ้นฉันหนวกหูไม่ชอบเสียงดัง ไม่งั้น ต่อให้โกนหัวแล้ว ก็จะยกเลิกการบวชทันที ถึงจะทำให้เสียฤกษ์แล้วไม่บวชอาจจะต้องตาย ก็อามอันนี้ ตรู ก็ไม่รู้ว่าตรูไปได้ยินมาจากใครที่ไหนยังไงเหมือนกัน พอไปคุยทีแรกใหญ่ก็ค้าน ดื้อดึงว่ามึงจะบวชจะไม่จัดงานได้ไง หญิงยายนางอยากที่จะจัดเต็มโหม สักเจ็ดวันเจ็ดคืนมาก ไม่รู้จะอยากประกาศอะไรเบอร์นั้น แต่ก็คุยกันจนท้ายที่สุดนางก็ยอม ไม่จัดงานก็ไม่จัด ตกลงกันแล้วว่าจะบวชกันแบบเรียบง่าย แทบจะไม่ได้เชิญใครด้วย เพราะบอกแล้วว่าอยากบวชแบบสงบสงบวันนี้ทั้งหญิงแม่และหญิงยายเลยพากันไปคุยกับเจ้าอาวาสเลย ในตอนเย็นๆว่าหลานจะบวช เนื่องจากยายของฉันนางเป็นตัวแม่ ผู้ที่ทำบุญเก่ง สร้างนั้น สร้างนี้เก่ง เลยสนิทกับเจ้าอาวาสประมาณหนึ่ง อยากเจอเมื่อไหร่ก็ได้เจอหญิงใหญ่ก็เลยเข้าไปถามเจ้าอาวาสก็นั่งนับนั้นนับนี้ดูนั้นนี้ก็บอก ไม่เดือนหน้าก็ได้พรุ่งนี้เลย มีสองทางเลือกบวชวันอื่น ไม่ค่อยดี ฉันเลยตบเขาฉาดรับคำบอกไปว่า งั้น เอาวันพรุ่งนี้เลย อีที่ มึงลืมเรื่องคำขานนาคไป หรือเปล่าคอีห่านจิกกิโลกรัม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  เว้นละ กูก็ตกลงไปเรียบร้อยแล้วด้วยสิ แล้วเจ้าอาวาสก็ให้หนังสือมาเล่มหนึ่งแล้ว บอกให้ไปท่องคำขานนาคมา ตกลงปลงใจไปแล้ว แต่ลืมไปเลยว่ามึงยังขานไม่เป็นงัวในงัว โคมันยองมากมึนสุดในยองไปอีกทำไงละทีนี้ อีที่เอ่ย แต่ความเป็นตัวแม่นักสู้ของฉันฉันก็คิดในใจว่า ภาษาอังกฤษ สมัยเรียนนั้น ฉันต้องออกไปพูดบทสนทนายาวเป็นครึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ กูยังท่องแค่สองวันเอง อันนี้ไม่น่ายากเท่าบทสนทนาพวกนั้นหรอกมั่ง พอกลับจากวัดกลับถึงบ้าน มาเปิดหนังสือนั้นออกดูแล้ว ฉันก็แต่แต่หน้าซิดเปลือยตาอัมมิลลิเมตร ในหัวตอนนี้มีเพียงแค่หน้าของพระถังซัมจั๋งที่ลอยขึ้นมาในหัว พระถังซัมจั๋งช่วยลูกด้วย ได้โปรดช่วยลูกออกไปจากภูเขาเหลียงซานเล่มนี้ ด้วยเถิด เชียอะไรอะไรวะเนี่ย บาลีหนักมากแม่ แล้วมึงจะบวชวันนี้ พรุ่งนี้แล้วนะ ฮัลโหลโมโต้ ฉันก็ได้แต่พยายามอย่างหนักมากๆ เป็นเรื่องแปลกมาก ไม่คิดว่าชีวิตจะโง่ภาษาบาลีได้ถึงเพียงนี้ แค่คำตอบรับ ฉันยังจำอะไรไม่ได้เลย สลับกันมั่วไปหมด แบบว่าต้องพินาศแน่ๆ ต้องสู่ขิตในวันที่ดือ แบบอ่อนช้อยร้อยเปอร์เซ็นต์เอาไงดีละทีนี้ อีที่เอ่ยยยยมันหน้ามันโหนกมากๆ ฉันเลยตัดสินใจลงไปคุยกับแม่ว่า จะเลื่อนดีไหม เพราะฉันนั้นยังต้องขานนาคไม่ได้จ้า แต่ก็เหมือนสวรรค์แหวกเมฆเปิดฟ้าส่องแสง สว่างลงมาโปรด แม่หันมาบอกกับฉันว่า อ้อ เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง คุยกับเจ้าอาวาสท่านไปละ เดี๋ยวจะมีพระพี่เลี้ยงมายืนกระซิบคำขานให้ว่า อ้ามไป เท่านั้นแหละ กรีดโดดมันเก๋มาก ไม่ต้องจำก็ได้ แบบนี้ฉันก็จบปัญหาทุกสิ่งแล้ว ฉันก็สบายใจ แค่พยายามทำใจให้สงบสงบก็น่าจะโอเคแล้วละนะ พอถึงวันจริงพิธีกรรมต่างๆ ผ่านไปได้ด้วยดีแทบทั้งหมด จนมาถึงตอนที่ต้องขานนาคเหตุการณ์ที่ช็อกมากมากที่สุดในช่วงชีวิตนี้ของฉันก็เกิดขึ้นกับฉันฉันก็ไม่ได้ป่วย หรือเป็นโรคอะไรแต่อย่างใด พูดตรงนี้เลยว่า ตลอดชีวิตนี้ของฉันไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ ไม่เคยมีมาก่อนเลยแม้แต่น้อยฉันไม่เคยมีปัญหาอะไรกับระบบเส้นเสียงใดๆ ในลำคอของฉันเลย ฉันสามารถแหกปากด่าทุกคนบนโลกได้ต่อเนื่องสามวันสามคืน ก็ไม่มีการที่เสียงของฉันจะหมดสิ้น แต่ในขณะที่กำลังจะขานนาคอำเสียงกระซิบของพระพี่เลี้ยงที่ให้ออกเสียงพูดอำเข้าไปนั้น ฉันกลับขานนาคออกมาไม่ได้ มีเพียงแค่ปากเท่านั้น ที่ขยับแม้จะพยายามตะโกนจนหน้าสั่นเสียงคำขานนั้นมัน ก็ไม่ยอมดังออกมา ในเหตุการณ์นั้นก็ประหลาดมาก รู้สึกทั้งแปลกใจและหลอนในหัวใจอยู่ลึกๆ นี้มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกับฉันนี้แค่กำลังจะบวช ฉันก็จะโดนเล่นแล้วเหรอเนี่ย และเรื่องอื่นที่แลดูออกจะประหลาด หนักอยู่อีกเหมือนกัน คือทุกคนในงานก็พนม มือก้มหน้ากันหมด ไม่มีใครเงยหน้า ขึ้นมามองหน้าฉันเลยว่า ฉันอา ปากพูดแต่เสียงที่พยายามเปล่งนั้น มันไม่ดับออกมาฉันเปล่งเสียงคำขานนาคออกมาไม่ได้ทำไงเสียงมันก็ไม่ออกมนุษย์ปินทุโสสิพระอุปัชฌาย์ท่านย้ำคำขานขึ้นมาอีกครั้งเสียงของฉันมันก็หายไปเฉยๆพระพี่เลี้ยงเห็นเราพยายามขานออกมาแล้วแต่เสียงไม่ออกมาแบบนั้นเขาก็เลยขานรับคำขานนาคแทนเราในท่อนนั้นไปเลยแต่หลังจากท่านนั้นไปท่านกระซิบอะไรเราก็เอ่ยปากอ้ามออกไปได้เหมือนปกติเหมือนกับว่ามันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลยในนาทีก่อนหน้านี้พอเสร็จพิธีเสียงฉันก็กลับมาพูดได้อามปกติไม่ว่าจะพูดอะไรกับใครก็ไม่มีทีท่าว่ามันจะแหบหายนั้นยิ่งเพิ่มขงามชะงงงวยหนักขึ้นไปกว่าเดิมเพราะในเวลาที่เสียงเอ่ยตอบช่วงขานาคไม่ออกนั้นฉันก็ไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดแสบคอหรืออะไรทั้งนั้นมันเหมือนอยู่ดีอยู่ดีคุณก็กดปุ่มปิดเสียงทีวีแบบนั้นเลยนี่กูเป็นเชียอะไรไปวะเลียหรือนี้ผีแม่งอำกันกลางวันแสกๆเอากูอย่างนั้นเลยเหรอมันจะดีเหรอถ้าเริ่มต้นยังไม่ได้เป็นพระก็โดนรับน้องแบบนี้ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องเสียงหายตอนนั้นไม่ใช่แค่เสียงแหบแต่เรียกได้ว่าเสียงหายไปเลยไม่จ้ะอย่าเพิ่งไปสนใจเรื่องที่เกิดขึ้นตรงนั้นให้มากความไปมันไม่ใช่สิ่งเดียวที่เซ็กซี่นัตตี้บริชีที่สุดที่จะเกิดกับฉันในวันนี้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเพราะตอนหลังจากเสร็จทุกสิ่งพระพี่เลี้ยงพาเราเดินไปยังกุฏิพระหลังเล็กๆทำจากไม้มีอยู่ สี่ถึงห้า หลังแต่ละหลังห่างกันประมาณเมตรกว่าหรือสองเมตรโดนการประมาณน่ะนะแต่ภาพจำมันก็เด้งมาในหัวเมื่อฉันหันไปมองกวาดสายตาจนรอบก่อนมาบวชไม่นานมากนักตรงกุฏนี้มันมีพระมรณนิฆาแบบในกุฏนี้เลยภาพเหตุการณ์เด้งขึ้นมาในหัวเลยมันเป็นภาพเหตุการณ์วิ่งมาซ้อนกับภาพตรงหน้าที่สายตาฉันกำลังจ้องมองอยู่ตอนนี้แหละแล้วเราต้องนอนที่นี้ระรี่จริงจะรังนี้มันผ่านมาแค่เดือนเดียวเองนะไม่ไหวแน่ๆเมื่อตอนเช้าตรู่ก็โดนจัดหนักจนไม่มีเสียงออกจากปากไปทีหนึ่งล่ะแล้วคืนนี้จะให้ตรูมานอนในกุฏนี้อะนะขอเถอะด้วยความที่ฉันจะไม่แคร์หาอะไรทั้งนั้นฉันจึงรีบเอานิ้วไปสะกิดแขนพระพี่เลี้ยงที่ยังคงยืนนิ่งมองประตูกุฏอยู่เงียบข้างกันกับฉันนี้แหละหลวงพี่มีที่อื่นว่างอีกไหมครับคือแล้วจะให้บอกไปว่ากลัวผีมันก็แหมมกลัวผีละมาบวชนี้นะแปลกๆใช่ไหมแล้วเหมือนหลวงพี่เขาก็อ่านใจตรูได้อะเขาก็ทำท่ายิ้มยิ้มหรือเขาก็รู้ว่าฉันกลัวผีอาการตรูมันออกขนาดนั้นเลยเชียวหรือตายโปมากมีหลังหนึ่งถัดไปนั้นน่ะแต่ไฟข้างในกุฏมันเสียนะถ้าจะอยู่ท่านต้องจุดตะเกียงใช้ไปก่อนเราโทรอำช่างแล้วแต่ช่างยังไม่ว่างมาซ่อมให้เลยแกฉันคือแบบว่าตอนนี้นั้นฉันมีสองตัวเลือกแบบเก๋ๆหนึ่งให้ฉันนอนในกุฏที่มีพระมรณภาพเมื่อไม่นานมานี้แต่มีไฟใช้มีไฟฟ้าสว่างมีพัดลมให้ได้ใช้สอยกับสองให้ฉันไปนอนกุฏข้างๆถัดไปหนึ่งหลังที่ไม่มีข่าวว่ามีพระมรณภาพแต่กลับไม่มีไฟ ต้องอยู่กับแสงตะเกียง อีเฮียมันก็น่ากลัว ไม่ต่างกันเลยไปอีหานจิก อยู่กับแสงสลัวสลัวมัวมัวทั้งคืนกับแสงตะเกียงที่เล็กเท่าจิบิหมานี้นะ สว่าง ยังไม่ทั่วหว่างขาฉันเลยค่ะ เอาอะไรมาไว้ใจได้ก่อนเอ่ยค่ะพวกเธอ เออแม่งเอ่ย เอาอันไหนดีว่า อันไหนหลอนกว่ากันอ่ะ ช่างเป็นทางเลือกที่เฮริยอมากๆ เลยอาช่วงชีวิตของอีทีคนนี้ คงไม่มีอะไรจะเก๋กุดไปกว่านี้อีกแล้ว คุณกิตติกรเนตกลงว่าจะต้องเลือกอะไรดี เลือกอะไรก็ไม่ดี ฮือฮือ กูกลับไปนอนบ้านก่อนได้ไหมหลวงพี่ขาอ๋อเยอะๆแล้วคืนนี้ ฉันจะได้นอนไหนล่ะเนี่ย นกอยากจะกรีดดด นกอยากจะกรีดดดดด เรื่องราวจะเป็นอย่างไรกันต่อไป เอาใจช่วยพระทีน้อยพระบทใหม่คนดีคนนี้ ให้จนแล้วจนรอดอามความหวังที่ตั้งไว้ด้วยนะคะทุกคน